สวัสดีค่ะอีซูซุกรุงเทพเซลส์ค่ะ กวางอีซูซุกรุงเทพเซลส์สาขาบางนานะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วค่ะกับงาน Motor Expo นะคะ 2022 เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าอีซูซุกรุงเทพเซลส์มีรถอะไร โปรโมชั่นอะไรเด็ดๆ ไปชมกันเลยค่ะ เรามาดูที่คันแรกนะคะ นี่คือตัวที่ฮอตฮิตที่สุดเลยนะคะสำหรับปี 2022 กับตัว m ิ X ค่ะ เรามาชมกันนะคะว่าสีใหม่จะสวยขนาดไหนจ้า เป็นไงคะ สวยเก๋มากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีล้อตัวใหม่มาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ อีกอันนึงคือ step sensor ค่ะ m ิ X ที่ขาดไม่ได้เซ็นเซอร์รอบคันด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวไปชมกันอีกค่ะ นี่นะคะคือ step sensor ของเรานะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมกันได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็มาลองกันเลยนะคะ มองไปทางนี้ค่ะ สายแต่งสายซิ่งจ้ะ มาเลยคันนี้ เป็นไงคะ ถูกใจนะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ กับตัว Active นะคะ ที่เราเอามาแต่งกันนะคะ ใส่นะคะ นี่ค่ะฝากระโปรงมอนซ่านะคะ ที่วัยรุ่นเขาทราบกันนะคะ ส่วนฮิตฮอตมากๆเลยนะคะมอนซ่าสวยๆนะคะ แล้วก็นี่โครเมียมค่ะ เลิศมาดูล้อค่ะ TE37 ค่ะ ทุกคนสวยมากนะคะ ลวดลายที่แบบว่า Active ชัดเจนมากๆเลยนะคะ โอเค นี่คือน้ำจิ้ม เราไปดูด้านใน คุณพระค่ะ มีวัดบูธด้วยนะคะนูเท่ระเบิดระเบ้อไปเลยนะจ๊ะ อ่ะ นี่คือตัว Active นะคะที่วัยรุ่นหรือว่าทุกวัยเลยก็ว่าได้นะคะ ก็คือชอบมากๆเลยสำหรับตัวนี้เราสามารถจับต้องได้นะคะ ก็มี7ที่นั่งเก๋ๆเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ค่ะ ขายดีมาก มาแล้วค่ะลายใหม่ ที่ทุกท่านรอคอยและสีใหม่มาด้วยนะ สีเทาแลมโบนะคะ กับตัว X Series นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว speed นะคะทรงเท่ๆเลยนะจ๊ะ มีหลายท่านบอกว่าตัว Space Cab มีเกียร์ออโต้ไหม นี่เลยนะคะ มีเกียร์ออโต้ด้วยแล้วก็มีจอแล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยนะ มาจ้าคุณพระล้อใหม่ LDA จ้า ดูค่ะ ความเท่ความเก๋ของเขา เป็นไง สุดยอดไปเลยนะคะ มาอีก มาอีก นี่ เราเดินมั่วไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าตื่นเต้นมากๆ V-Cross ค่ะ ที่ทุกท่านรอคอยดูของแต่งนะคะ ถ้าใครสนใจอยากแต่งก็สามารถทักกวางมาได้เลยนะคะ V-Cross ตัวนี้เลิศ จบสายลุยทักด่วนเลยค่ะ อย่าเพิ่ง นี่คือแบบสุดไคลแม็กซ์เลยนะจ๊ะ นี่ดูค่ะ สุดยอดเลย เรามาดูกันเป็นไงคะ สุดยอดมากเลยนะคะ รอบคันเลยทีเดียว V-Cross จ้ะสีนี้สวยมาก ก็คือขายดีหมดทุกสีนั่นแหละ แต่ตัวนี้จะคือโดดเด่นนะคะสำหรับสายลุย มี diff lock ด้วยนะคะ ช่วยดันรถขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดยอดรายละเอียดเดี๋ยวก็จะแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ หากใครสนใจก็ทักมาได้เลย นี่จ้า พระเอกพระเอกพระเอก เมื่อกี้เราดูไปแล้วเนาะตัวนี้คือบอกเลยว่า สวยมากๆเลยนะคะ คุ้มค่า หากใครสนใจนะคะ โปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ หรือว่าอยากมาชมรถนะคะ สามารถติดต่อมาที่กวางได้เลยนะคะ ตามนี้ค่ะ หรือจากทดลองขับนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ติดต่อมาที่กวางได้ที่อีซูซุกรุงเทพเซลล์สาขาบางนา กวางยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณนะคะ
แล้วพบกับอีซูซุกรุงเทพเซลส์ได้อีกครั้งวันที่ 12 ธันวาคมนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอีซูซุกรุงเทพเซลส์ด้วยนะคะ